คำใหญ่ๆโอ๊ย แหวตัวหยวบอยู่ปานพี่สัง สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านนะจ๊ะมื้อนี้จะพาพี่น้องมากินตำกุ้งนะจ๊ะพี่น้องหรือว่าตำแจ่วกุ้งใส่หมากกอกจ้ะพี่น้องใส่หมากกอกบากหลายเป็นกุ้งอันนี้ด้วยจ้ะพี่น้องกุ้งขาวนะจ๊ะแซ่บๆเลยเธอเลขนะจ๊ะพี่น้องมีหมักแตงผักเข้ากันหลายหลายจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยหลายเฮงอันเอียงก็ผักกระเดาเนาะจ้ะพี่น้องผักใบบัวบกเน่ผักเอียงผักเสริมเน่เนาะจ้ะพี่น้องผักเสริมแบบนี้ก็มีมาจ้ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันหืมหมักแตงพร้อม บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้องลมเย็นเย็น มื้อนี้ลมเย็นจ้ะพี่น้องบ่ฮ้อนมื้อนี้ ข้าวฮ้อนๆจ้ะพี่น้องข้าวใหม่ แซ่บๆเลย คุยลงไป ป๊าดพี่น้อง อืม อืม แซ่บแฮง อืม คักๆจ้ะพี่น้องแซ่บ อืม คำใหญ่ๆ อืม แบบดิบจ้ะพี่น้องอันนี้บ่ได้ลวก อืมข้าวฮ้อนๆ คักอีหลี อืม โอ๊ย แหวตัวหยวบอยู่ปานพี่สัง อืม แหวคัก อืมอิหยังนี่ คือล้างแล้ว จักไข่หยังจ้ะพี่น้อง ตอนมะกอก แซ่บๆจ้ะพี่น้องใส่สี่หน่วยเลยมื้อนี้ อืม อืม นาฬิกาปลุก ลองเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง กุ้งขาว เอาไปตำใส่มะกอก ใส่ปลาแดกจักหน่อย ใส่น้ำปลาเนาะจ้าพี่น้องข้าวคั่วหมักพริกหมักพริกอันแดงจั่งซี้เนาะจ้าแล้วก็หมักพริกผงพร้อมแซ่บจ้าพี่น้องอืมคักเป็นคักประกันหินจะผักบ้านๆจ้ะพี่น้องโหเผ็ดอีหลีจ้ะนี่เผ็ดหมักเล็บไหม้พร้อมขาวด้วยหมักพริกจ้ะพี่น้องหมักพริกมาตะกบเนาะจ้ะบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหยังจ้ะพี่น้อง ยังบ่ได้ทันได้หาอยู่พี่น้องก็ถามเข้ามาหลายหลายเนาะจ้ะอยากได้พันธุ์กุ้งน่ะไปเอานำลุงจ้ะพี่น้องเพิ่นปลูกหน่วยน่ารักน่ารักจ้ะพี่น้องอืมคือหมาตะกบเนี่ยหน่วยน่ารักแต่ว่ารสชาติบ่น่ารัก <laughs> เผ็ดจ้ะพี่น้องคือกันนั่นล่ะกับพริกอันนี้เพราะว่ารูปร่างบ่คือกันเนาะจ้ะโอ้ยเผ็ดออกหูเลยคักแซ่บ หนึ่งข้าวฮ้อนๆจ้ะพี่น้อง มาจ้ำ อืม พุ่นนะตอน อืม อืม นี่ข้าวดัง <laughs> มักพริก ใส่หมักพริกอันสดแล้วยังไปใส่หมักพริกผงจ้ะพี่น้องเนี่ย มื้อนี้ลมลมจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่แดดลม ลมแรง ฝนมีสองสามเม็ดนี่ล่ะ อืม คักเด้อจ้ะพี่น้องลองเบิ่งใครที่แบบว่าบ่อยากกินกุ้งอัน กุ้งเต้นแหมจ้ะพี่น้องก็ ใส่เป็นกุ้งขาวแทนจ้ะพี่น้องแซ่บคือกัน เนื้อมันก็หนึบๆนะจ๊ะยำไป แล้วก็บ่มีอั่นหนวดกุ้งแทงพร้อมจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งจ้ะแซ่บคือกัน อืม แซ่บ มะกอก ช่วงนี้มะกอกก็บ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้อง มันยังบ่ค่อยสุกปานใด ได้มาสี่หน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง คัก หอมมะกอก ตำใส่บักหุ่งก็คัก อืม ข้าวร้อนร้อนแซ่บ อืม อืม เหี่ยว อืม บีบก็บ่ได้ คำๆมาให้เย็นค่ะจ้าพี่น้อง อือหือ เอาละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าตำกุ้งเนาะจ้าพี่น้องใส่มะกอกหรือว่าตำแจ่วกุ้งเนาะจ้าแซ่บๆเลยจ้าพี่น้องอืมอันนี้ยังดิบอยู่จ้าส่วนมากอะยังดิบอยู่จ้าพี่น้อง ผักเฮาก็หลายอย่างหลายแนวเนาะจ้าพี่น้องอายุอาญะหลายอย่างแฮงเนาะจ้าเอาละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไผมากุ้งก็ฝากพี่น้องของเก่าเนาะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้าเนาะมื้อนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ